สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาทำปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ นี่ค่ะต่ายได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์เอาไว้แล้วนะ วันนี้จะทำปุ๋ยหมักจากเศษหญ้าแห้งนะคะ จริงๆแล้วจะเป็นเศษหญ้าสดหรือว่าเศษหญ้าแห้งก็ใช้ได้นะคะ พอดีว่านี่ ที่บ้านต่ายนะคะ มีคนเข้ามาตัดหญ้านะคะ ก็เลยขอเขาไว้นะคะ คือเขาตัดหญ้าเอาไปให้วัวนะคะ ทุกคนต่ายก็เลยขอแบ่งมากองหนึ่งบอกเขาว่าจะเอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ ก็เลยนี่ค่ะ ได้มา1กอง แล้วก็ยังไม่ได้ทำสักทีจนเขาเหี่ยวไปนะ แต่ว่าใช้ได้ทั้งหมดนะทุกคน แล้วก็ต่ายมีตะกร้านะคะ ว่างอยู่เข่งนะคะ2ใบ หลังจากที่เราทำปุ๋ยหมักใบไม้แห้ง หรือทำปุ๋ยหมักจากเศษฟางเก่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้เริ่มทำปุ๋ยหมักในตะกร้าอีกเลยนะคะ ก็เลยเพิ่งมาได้กองหญ้านี้ เลยจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำปุ๋ยหมักในตะกร้ากันนะคะเอาละค่ะ มีตะกร้าว่างเราก็อย่าปล่อยให้ตะกร้าว่างนานนะคะ ทุกคนรีบเอามาทำประโยชน์กันค่ะ ลมแรงมากๆนะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงลมนะคะ ลมแรงจริงๆค่ะช่วงนี้ ก็เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะเอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้แต่มีขี้วัวไม่มากนะ มีขี้วัวที่อยู่ในสภาพดีแล้วก็ฝั่งนู่นอันนั้นนะคะ เป็นขี้วัวที่แบบแห้งมากๆ ก็จะเอามาใช้ในการทำปุ๋ยหมักวันนี้ด้วยเลยนะคะ เริ่มต้นเราก็จะใส่หญ้าลงไปอัดหน่อยนะคะ อัดลงไปหน่อย เอาละค่ะ เพื่อนๆ ต่ายขอใช้เป็นขี้วัวเก่าก่อนนะคะ ขี้วัวแห้งๆแบบนี้ค่ะ คือมันแห้งมันแข็งมากๆนะคะ เนี่ย แห้งแข็งเกรอะเลยนะคะ ก็จะเอามาใช้หมักอยู่ในตะกร้านี้เลยนะคะ ใส่ลงไป แต่ละชั้นต่ายจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยขี้วัวเยอะเนาะวันนี้เรามีปุ๋ยไม่มากนะคะ ต่อกันเลยที่การใส่หญ้า พวกเศษหญ้าลงไปนะคะ ตามด้วยปุ๋ยนะคะ ชึบ เดี๋ยวเรามีการราดรดน้ำไปเขาก็จะย่อยขึ้นนะคะ เขาก็จะเดี๋ยวจะได้หมักในตัวอยู่แล้ว พวกปุ๋ยแข็งๆพวกนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะทุกคน เพราะว่าการทำปุ๋ยหมักในตะกร้าเนี่ย แต่ก็ต้องราดรดน้ำเขาอยู่แล้ว นี่น่าจะชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวชั้นสุดท้ายแต่จะใส่ปุ๋ยถุงนั้นนะคะ ปกคลุมให้ทั่วเลยเสร็จแล้วนะคะ 1 ตะกร้า เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อตะกร้าที่2กันนะคะ ต่ายขอลากตัวนี้ออกก่อน ตะกร้าที่2 ตะกร้าก็แบบผุพังแล้วนะคะทุกคน ผ่านการใช้งานอย่างสมบุกสมบันมา ใส่หญ้าลงไปเลย มากไปหน่อย <laughs> เยอะไปหน่อย เอาออกก่อน ชั้นแรกนะคะ ใส่หญ้าลงไป ปุ๋ยขี้วัวแข็งๆ แล้วก็หญ้าลงไป ใส่ทั้งหมดเลยละกันนะคะ เหลือนิดหน่อยละ ลมแรงด้วยนะคะ กดกดอัดอัดเขาหน่อยค่ะทุกคน โอ้หญ้าเราพอดีเลยนะคะ ได้2ตะกร้าพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าหญ้าแห้งที่อยู่ในตะกร้าเนี้ย สุดท้ายหลังจากที่เราหมักแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เห็นไหมคะทุกคนต่ายก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยขี้วัวเยอะ ในการทำเลยนะคะ แต่ละชั้นเนี่ย อันนี้คือโปะด้านบนนะก็เลยดูเยอะหน่อย แต่ว่าปุ๋ยขี้วัวที่อยู่ข้างในก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เราอาศัยว่าเราใช้ระยะเวลารอคอยให้ หญ้าพวกนี้กลายไปเป็นปุ๋ยให้เรานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอ จัดท่าจัดทางดีๆก่อนนะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ ทั้งสองตะกร้าของเรานะคะทุกคน ได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็รดน้ำได้เลยค่ะ เอาน้ำเปล่านะคะมาราดรดหรือว่าจะเป็นน้ำผสมกับจุลินทรีย์ต่างๆก็ได้เพื่อเป็นการเร่งนะคะให้เศษหญ้าที่เราทำอยู่ในเนี้ย ย่อยสลายไวๆค่ะ เราราดรดน้ำต่อได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้ต่ายยก2ตะกร้าเข้ามาอยู่ใน พื้นที่ที่สะดวกต่อการ รดน้ำแล้วนะคะ แต่ก็เปิดสายยางรดเลย ครั้งแรกแบบนี้นะคะ เรารดให้ชุ่มเลยนะ ให้ความชื้นเขาแบบกระจายซึมลึกไปทั่วตะกร้าเลยนะคะ แล้วปุ๋ยคอกที่เขาแข็งๆอยู่ตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายอ่อนนุ่มลงเองค่ะ ใครที่มีขี้วัวแข็งๆนะคะ เอาไปใช้งานไม่ได้เนี่ย เอามาทำปุ๋ยหมักในตะกร้าแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคนง่ายไหมเอ่ยสำหรับวิธีการทำปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ ใครมีเศษใบไม้แห้ง เศษหญ้าแห้ง หรือแม้แต่เศษพืชสดนะคะ ก็ไม่ต้องทิ้งค่ะ เอามาใช้ประโยชน์แบบนี้ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ